สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk นะครับ รายการที่พร้อมจะตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ส่งคำถามมาถึงเรา และวันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเราก็พร้อมอยู่แล้วเช่นกันนะครับ เราไปพบกันเลยดีกว่ากับท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับวันนี้มีนักธุรกิจใหม่ที่คงเพิ่งสมัครทำธุรกิจกับกิฟฟารีนได้ไม่นานนะครับ เขาบอก upline เนี่ยก็ดูแลเขาดีนะ แต่ก็ก็สอนเทคนิคการทำงาน สอนวิธีการเปิดใจคน สอนวิธีการเล่าเรื่องสินค้า แต่ด้วยความที่เขามือใหม่มากเนี่ยเขายังจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เลยอยากถามคุณหมอว่าคนเวลาจะเริ่มต้นทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยเขาควรจะต้องวิเคราะห์ตัวเอง หรือรู้จักตัวเองยังไงบ้างฮะคุณหมอครับ
เอาเป็นว่าคุณก็ต้องเริ่มต้นจากการที่คุณมั่นใจนะว่าคุณน่ะอยากหาเงิน
อืม
นะคะ แล้วคุณอยากจะหาเงินในวิถีทางที่สุจริต และคุณเป็นคนที่สู้ และคุณมีความฝันและมีเป้าหมายในชีวิต ไอ้นี่ข้อแรกก่อน
ครับ
ข้อที่สองสำหรับคนใหม่นะคะนะคะ ต้องเรียกว่าแบ่งเป็น สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง ก็แล้วกัน คุณต้องมีสองอย่างนี้
<chuckles>
ข้อแรกก็คือคุณต้องมีขุมพลังของข้อมูลความรู้ค่ะ
ครับ
นะคะ คุณต้องมีขุมคลังของข้อมูลความรู้ ทั้งเรื่องราวของสินค้า ทั้งเรื่องราวของที่มาของรายได้ คุณถึงจะไปคุยกับคนได้
อืม
ความรู้ทางทฤษฎีเนี่ยที่หมอเน้นว่าคนเราเนี่ยก่อนจะเริ่มต้นทำงานอะไรก็ตามเนี่ยภาคทฤษฎีต้องแม่นยำก่อนนะคะ
ครับ
แม่นยำทั้งแนวคิดของกิฟฟารีนที่มาของรายได้ วิธีการทำงานของกิฟฟารีน แผนง่ายๆ สินค้าทุกอย่าง อันนี้คือขุมความรู้ที่เป็นภาคทฤษฎีต้องมี
อืม
สองจุดสอง ก็คือคุณต้องมีใจรักและมีประสบการณ์ของความสุข
ครับ
ในกิฟฟารีน ไม่ว่าจะเป็นความสุขจากการใช้สินค้าด้วยตัวของคุณเอง
ครับ
ความสุขจากการเข้ามาร่วมธุรกิจมีเพื่อนร่วมงาน
อืม
ความสุขจากการที่คุณอาจจะเริ่มมีรายได้แม้ว่าจะยังไม่มากนักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยสามอย่างละ
ครับ
อย่างแรกก็คือว่าคุณต้องมั่นใจนะว่าคุณมีฝัน คุณอยากทำงาน คุณอยากมีเงิน อย่างที่สองก็คือคุณต้องมีขุมความรู้ทางทฤษฎี และอันที่สามคือคุณต้องมีใจรัก
อืม
ใจรักในกิฟฟารีน ใจรักในสินค้า ใจรักในการเข้ามาอยู่ที่นี่ เพราะว่าใหม่ๆไม่มีใครพูดเก่งหรอกค่ะ แต่ถ้าพูดไม่เก่ง
ครับ
แต่ว่าเมื่อเจอเพื่อนเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังจากประสบการณ์ได้
อืม
เล่าเรื่องจากความรักที่มีเรามีในใจได้ ความชื่นชมที่เรามีในใจได้ ใช้สินค้าแล้วดี เล่าได้ ทำตรงนี้แล้วสนุกสนุกมีคนดูแล ไม่ต้องมี ไม่ต้องเสียเงินเลย เล่าได้ จริงไหมอันนี้คือแฟกต์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วถ้าเผื่อเขาถามอะไรเราลึกๆ เราก็หยิบภาคทฤษฎีมาพูดต่อได้ Upline เนี่ยเขาเคี่ยวเข็นเขาอยากให้คุณเนี่ยเชิญคนเป็นวิเคราะห์คนเป็นแต่ถ้าในหัวเราเนี่ยไม่มีทฤษฎีอยู่ในนั้นเลยเนี่ย
อืม
สิ่งที่ upline พูดมาเราก็ทำไม่ได้
ครับ
เมื่อเราเจอปัญหาเราก็วิเคราะห์ไม่ได้เราก็จะลังเลไปลังเลมาอยู่เสมอนะคะเพราะฉะนั้นหมอฝากคุณไว้นะคะว่าตั้งสติให้ดีนะคะว่าคุณต้องการอะไรถ้าคุณคิดว่าคุณต้องการจริงๆคุณเรียนรู้ก่อนค่ะนะคะให้ภาคทฤษฎีมันเต็ม
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองใช้สินค้าให้เกิดความรักจริงๆแล้วก็เอาสิ่งที่ออกจากใจเนี่ยไปเริ่มต้นพูดก่อนและเมื่อเพื่อนมีคำถามอะไรคุณก็เอาความรู้ทางทฤษฎีเนี่ยตอบเขาค่ะ
ครับ อืม ดูเหมือนการเริ่มต้นง่ายๆก็คือทำความรู้จักกับสิ่งที่เรากำลังทำ
ใช่ค่ะ
นะ ให้เข้าถึงมันให้ได้
ใช
เขาบอกว่าเวลาเราเข้าใจอะไรจริงๆเนี่ย
่
พูดยังไงก็ตามคนจะเข้า คนจะเข้าใจ
แล้วเราคิดเราเชื่อด้วยไงมี belief ใช
แต่ อ่าแล้วเราคิดเราเชื่อแต่เขาบอกถ้าเรายังไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เราพูดเนี่ย
่
ต่อให้ซ้อมยังไง ท่องยังไง ตอนเล่าคนฟังก็จะไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดีครับ
ถูกค่ะใช
เพราะฉะนั้นความเข้าใจในสิ่งแรกก็คือรู้ก่อนว่าเราทำต้องการจะสร้างรายได้
่ ค่ะ
ต้องการจะ เอ่อ แนะนำสินค้าไปยังคนรอบๆข้างอย่างที่คุณหมอว่านะครับทีนี้พอเรา
ค่ะใช่ค่ะ
เราเริ่มต้นทำความรู้จักตัวเองไปแล้ว สิ่งที่ upline แนะนำเมื่อสักครู่นะคุณหมอ การเปิดใจคน คุณหมอมองว่าใน ใน ในมือใหม่เนี่ย บางทีเขาอาจจะมีคล้ายๆกับ เอ่อ เพิ่งเริ่มต้นเลยยังไม่มีความสำเร็จไปโชว์ อันนี้ผมไม่ได้ถามคำถามที่ ที่ท่านถามมานะ ผมถามเองนะครับ เวลาเราเพิ่งเริ่มต้นได้เดือนสองเดือนเนี่ย ไอ้ความสำเร็จเรายังไม่เกิดเนี่ย ตอนเราจะไป ไปรีครูทหรือไป ไปชวนคนเอาไงดีคุณหมอ
ก็ถึงบอกไงคะว่ามันต้องมีสายตาของความรักความเชื่อความชื่นชมประสบการณ์แล้วก็หลักฐานอ้างอิงใช่ไหมคะถึงตัวเราจะนั่งรถเมล์ถึงตัวเราจะยังไม่มีความสำเร็จอะไรเลยเนี่ยคุณมีความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีให้เขาเห็นก่อนได้ไหมเอาเป็นเรื่องของสุขภาพหน้าตาผิวพรรณรูปร่าง
อืม ครับ อ่า ครับ อืม
นะคะแล้วก็เล่าเรื่องจริงกับเรื่องดีให้เขาฟัง
ครับ
เล่าหลักการเล่าความคิดหมอว่าไม่ยากนะเพราะกิฟฟารีนไม่ใช่ของใหม่ของคนไทย
ครับ
นะคะเขารู้จักว่าเราอยู่มาตั้งสิบเก้าปีแล้วถ้าเราไม่ดีจริงเราคงไม่อยู่ได้ถึงขนาดนี้เพียงแต่เขาไม่รู้ว่า
ครับ อืม
detail ของเรามันคืออะไรต่างหากใช่ไหมคะ
อืม เพราะฉะนั้นจุด จุดนำเสนอคือเป็นจุดที่คิดว่าเป็นจุดแข็งของสิ่งที่เรามาทำ
ใช่ค่ะใช่แล้วก็อาจจะยกตัวอย่างได้ว่าได้เห็นคนที่ทำแล้วมันดีตรงนี้ตรงนี้ตัวเราเนี่ยเพิ่งทำมาสองเดือนรายได้อาจจะไม่ชัดเจนนะแต่ที่แน่ๆคือความสุขมีแล้วก็พอมีรายได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุน
อ่าครับ ครับ
เธอว่ามีเหรอมีรายได้เดือนละ สองสามพัน โดยที่เราไม่ต้องลงทุนลงทุนแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทขนาดยังไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยเราก็มีความสุขแล้วเรามีความสุขที่เราเป็นเจ้าของสินค้าสินค้าก็ต้นทุนดีวัตถุดิบดีกว่า
อืม
ต้องเล่าเรื่องเนี่ยค้าปลีกเขาทำยังไงส่วนแบ่งของรายได้ของสินค้าที่เราซื้อมาเป็นยังไงและกิฟฟารีนมีแนวคิดแบบไหนเธอลองเข้ามาศึกษาเพราะการศึกษานี้มันก็ไม่เสียเงินอะไรอะไรเงี้ยวิธีการเล่าแบบเนี้ยเป็นการเล่าแบบเพื่อนสู่เพื่อน
ครับ อืม ครับ
ถ้าคุณเกรงและคุณคิดว่ากำลังจะชวนต้องกำลังเปิดใจต้องกำลังชวนคุณเงอะงะแน่นอนเลยเพราะคุณใหม่ค่ะ
ครับ เอาละครับ ได้ข้อมูลกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมลองเอาไปปรับวิธีคิด แล้วก็ไปปรับวิธีการของเรา ผมเชื่อว่าเริ่มต้นได้ไม่ยากเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป ผมและคุณหมอ ลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ